ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับคุณท็อป
อยู่ที่วัดเส้าหลินครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกร
อ๋อวัดมังกรนะครับ
อ๋อ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันดีครับวันนี้
วันนี้เราจะไปที่ร้านชะตานะครับ
อยู่ที่เยาวราชใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่เยาวราชอยู่ใกล้ๆนี้เองจากวัดมังกรแค่ประมาณไม่เกินห้าร้อยเมตรครับ
อ่า โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ารับเชิญวันนี้จะเป็นใคร
ไปกันเลย
Easy go. Easy come, easy go.
วันนี้กลับมาพบกับรายการ StyleGuu อี พี ที่
สิบแปดครับ
เออ วันนี้อยู่ที่ไหนครับคุณท็อป
วันนี้เราอยู่กันที่ ย่านเยาวราชเป็นคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งที่มีสไตล์แบบวินเทจเก๋ๆ
อืม
สำหรับคนที่ชอบแนววินเทจวินเทจเนี่ย ควรมาเพราะว่ามีที่ถ่ายรูปเยอะด้วย
ใช่ใช่ได้ข่าวว่าคือแบบเป็นร้อยกว่าปีนะร้านเนี้ยใช่ไหม
ใช่ปะ
ใช่สิ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในร้านดีกว่าว่าเป็นยังไงกัน ตามมาเลย
ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ภายในสวนของทางร้านแล้วนะครับ คือเรามานั่งรอแขกรับเชิญอยู่ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ หรือว่า เขาจะมาแล้วก็ได้นะ
อ๋อ
เฮ้ย
ใครดีดนิ้วเรียกฉัน
เฮ้
แขกรับเชิญเรามาแล้ว
มาไงเนี่ย
ใครก็ไม่รู้ดีดนิ้วเรียกเดี๋ยวอยู่ๆกูก็วาร์ปบึ้งมานี่เลยอ่ะ
มีวาร์ปด้วยว่ะ
งงมากแม่
วันนี้มาจากไหนครับ
มาจากบ้าน
อ๋อวาร์ปมาเลย
ใช่วาร์ปมันเลยดีดนิ้ว
บ้านอยู่แถวไหนครับ
มึงอย่าดีดนิ้วนะเดี๋ยวกูกลับบ้านอีก
ดีแล้วไม่ดีแล้ว
เออ
เดี๋ยวหาย
ใช่ ยังไงสิลากฉันมาที่ไหนเนี่ย
วันนี้จะอยู่ร้านที่อยู่ร้านที่
ร้านแถวเยาวราชไงเป็นคาเฟ่แบบวินเทจไงชอบไม่ใช่เหรอแนววินเทจอะ
ชื่อร้านว่า
ชะตา Specialty
ชอบมากเลยชื่อร้านอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนใจเย็นแป๊บนึง
อ่า
สูดหายใจลึกๆร้านอะไรนะ
ร้านชะตา Specialty Coffee
ยิดเข้
โอ้
สำเนียงไงอังกฤษปะ
ว้า British สุดๆอ่ะ
British
ชะตาแต่ตอนนี้กูจะชะตาขาดแล้ว
อ่า
<laughs> หิวอ่ะ
เดี๋ยวหิวใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในร้านกันดีกว่า
อืม
อืม
ไปตักแอร์เย็นๆกินน้ำเย็นๆดีกว่าเนาะ
เอาเอาเอา
ไปคุณรามีอะไรเสริมไหม
โอเค ก็เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าวันนี้เราจะแดกอะไรกันครับ ไป
ตามมาเลย
Yes. So crazy right now. Most incredibly, It's your girl, B. It's your boy, Young.
You ready?
Yeah. History in the making.
ตอนนี้ก็จะมาถึงเมนูที่พวกเราสั่งกันแล้ว เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ฟิล์มสั่งอะไรบ้าง
สั่งเป็น Baby Chic ค่ะ
อืม
ไอ้คล้ายๆ Baby Shark ไหมครับ
ที่มันร้อง Baby Chic อะไรวะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เป็น Baby Chic เป็นอ่าช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะคะข้างล่างเป็นช็อกโก้ข้างบนเป็นสตรอเบอรี่จ้ะอ่า
อืม อ่าชิมให้ดูหน่อยครับ
เวลาผู้หญิงชิมยังไงให้ผู้มอง
พอลึกเนี่ย
รสชาติเป็นไง
อืมมันตึบอะมันตึบ
ปืนแรกไปปุ๊บ
ปืดแรกเจอช็อกโกโลปืดแรกเจอช็อกโกโลปืดแรกเจอช็อกโกโลโล
เอา
โทษจ้ะโทษจ้ะ
อ๋อ
มันอร่อยจนแบบลิ้นพันกันอะนะคือแบบ
อ่ะปืนแรกใหม่ ปืนแรกใหม่
ตั้งสติก่อนทุกคน
ปืนแรกคือ อ้าวบอกทุกคนเป็นตัวเองนี่
ทำไมกูไม่มีสติ <coughs> ปื้ดแรกนะคะปื้ดแรกจะเจอโกโก้ปื้ดที่สองเจอสตรอเบอรี่แล้วพอมันรวมกันปั๊บละมุนจ้า
คล้ายๆละแมะไหม
แล้วแม่ แล้วแม่แล้วแม่เล่นทำไมเนี่ยไม่เอาสิเราไม่เอาเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ
อ๋อ
เออ
แล้วมาถึงอดัมบ้างหนุ่มผมยาวสั่งอะไร
เป็น คาราเมลมะเขือโต้ครับราคาหนึ่งร้อยบาท
ที่เป็นนักร้องหรือเปล่าที่คนกลางเนี่ย
อ๋อน้ำมันโปเตโต้อ๋อ
อะไร
ก็ไม่น่าเล่นเนาะ
ชิมให้ดูนะครับ มันก็แบบ ขมนำนะ มาตามด้วยหวานก็ก็เข้ากันดีอะอร่อยอยู่อร่อยอยู่ ผ่าน
อืม
ส่วนของผมอยากรู้แล้วใช่ไหมผมสั่งอะไร
อืมอยากรู้มาก
สั่งอะไรคะอ่ะถือให้มาถือให้มา
เนี่ยเมนูที่ผมสั่งเนี่ยเข้ากับหน้าตาคือ เป็นซานต้าเบอร์รี่คือจะเป็น mix berry ข้างบนแล้วข้างล่างเป็น white choc
คล้ายๆซันตาคลอสป่ะ
ที่แบบหนวดขาวๆอะไรเนี่ย
คล้ายๆกัน แต่ว่าตอนนี้คือ white choc ข้างล่างกับ mix berry คือมันผสมรวมกันหมดแล้วก็เลยอาจจะดูไม่ออกว่ามันเป็นแยกสีกัน
อ
แต่คือ
รสชาติเป็นไงครับ
ืม
คืออร่อยมันหอม white choc แล้วก็เปรี้ยว mixed berry
Okay.
เข้ากันนะ
เข้ากันครับ
เข้ากันเข้ากันเนาะ
ก็คือว่าเนี่ย
โดนนะ
สองแก้วนี้เนี่ยเป็น
นี่
signature ของทางร้านครับ
อ่ะแล้วอันนี้ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ธรรมดาธรรมดา
อ๋อ
ใช่ครับ ถ้าใครมาที่นี่ก็ให้แนะนำสองตัวนี้เลย
ยามเราสองคน
อ่าใช่คนด้วยก็ได้นะ
อะไรวะเนี่ย
แล้วสุดท้ายนี้เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของแขกวันนี้ดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงที่มาคาเฟ่ที่นี่แล้วปกติเป็นคนที่ชอบเที่ยวคาเฟ่ไหม
อืม
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ <laughs> ปกติคือเที่ยวเที่ยวทุกอย่างจริงๆ everything
อืม
ถามว่าที่นี่หรอถ้าเต็มสิบ
ให้กี่คะแนน
ให้ประมาณเจ็ด
อ่า
อืม
อืม
รีวิวไปเพราะอะไรถึงให้เจ็ด
กำลังดีกำลังดี
เพราะว่าสามสามเนี่ยหักก่อนคือหนึ่งไกลบ้านตัวเองเด้อ สองคือ เรื่องของพื้นที่มันยังแบบ
ยังเล็กอยู่เลยใช่ไหม
ใช่รู้สึกว่ายังแบบ น้อยหน่อยน้อยไปหน่อย พอเดินเดินปุ๊บรู้สึกว่าอ้าวครบแล้วเหรอฮัลโหลเงี้ยเออแต่ก็โอเคนะคือคนที่ชอบความวินเทจหรืออะไรแบบเก่าๆอะไรเงี้ยแต่
เก่าอะไรอย่างนี้
เหมาะเหมาะ
ยกเว้น ยกเว้นแฟนเก่านะเมียว
เออ แล้วรสชาติเป็นไงอาหารที่กินไปน้ำ
รสชาติเหรอโอเคนะแต่ว่ายังไม่แซ่บเท่าเราอ่ะ
เฮ้ย
ได้ได้
ขายของสุดๆเด้อ
เอาหลังไอ้ต้องสั่งพวกชาใส่พริกนะแต่แซ่บ
ใช่
แบบโรยมาสิบเม็ดอะไรเงี้ย
สิบเม็ดก็ยังสู้ความแซ่บของเขาไม่ได้ แล้ว เรามาแจกวาร์ปกันดีกว่า
ๆอ่า
อ่าอยากรู้วาร์ปของแขกวันนี้แล้วใช่ไหมแจกวาร์ปหน่อยครับ ไอ จี Facebook ก็ได้
ไอจีเฟซบุ๊กอะไร
อันเป็น ไอ จี แล้วกันเนาะ F I M O แล้วก็ O X X
โอเคเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เลย
อ่า
ตรงไหนนี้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 สักที่
เออนั่นแหละที่
หาให้เจอนะจ๊ะ
นี้อ่ะ
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าอนาคตคุณฟิโมเขาจะมาแจกกับเราอีกหรือเปล่าครับไปดูกันแล้วก็ใครที่ชอบช่องเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ มาดูกันว่า อี พี ต่อไปเราจะไปที่ไหนกัน
ใช่มาลุ้นกันดีกว่า
อ่า ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้ากับรายการ
StyleGuu
โอ๊ยอารือ
คอน